ว่าจะใช้ไปอีกนานๆบ่ได้ซ้ำพี่น้อง สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งด้าน YouTube และกระทั่งเพจครับกระผมใจเอกหนุ่มต้นคนบอกคนจากครับพี่น้อง พามาเบิ่งยางที่ทรหดอดทนครับ ผมว่าจะใช้อีกสักหน่อยรอเงินออก ยางจะไหนจัง โอ้ แตกก่อนสำละ นี่ ยางผมพี่น้อง <laughs> โอ้ยถูไททันสปอร์ต <laughs> เป็นยังไงแตกป่ะครับ แตกหรือหัว ป้าได้ป่ะน่ะ
ไอ้
ฮะ
เดี๋ยวสร้างฟ้าให้
<laughs> เดี๋ยวสั่งป้าให้ นี่หู หูใหญ่พี่น้องนี่รูยางใหญ่ รูยางใหญ่แต่ว่าสร้างว่า ป้าได้ป่ะสัน ซ้ำนี่สร้างจัดให้ บ่ได้ยาก ถูไถท่านสปอร์ตครับเมืองยางผมก่อน สภาพซ้ำนี่ผมยังคิดว่าว่าสิแล่นไปอีกจักเดือนซะก่อนสิเปลี่ยนมาเลย แต่ว่า ยางมันทนบ่ได้ มันแตกไปก่อนครับ <laughs> โอ้ เบิ่งสภาพยางผมเนี่ย ถือว่าใส่ได้ คุ้มวะ โคตร เบิ่ง เบิ่งยางผมก่อนใส่แบบคุ้มค่า พี่กองอยู่นี่ไม่ได้ยางผมไม่ได้นี่ เนี่ยอัน ที่ห้าเซนนี่ยางรถผมเบิดแหละ ผมมันเนี่ยเส้นนี้ติดตะปูมา นี่ผมใส่จนแบบ แบบนี้ละเห็นตั้งแต่ผ้าใบแบบนี้พี่น้อง คันเห็น ร้านสร้างว่า คันรถเขามาเฮ็ดเนี่ย คันเห็น ยาง แบบนี้นะสภาพแบบนี้นี่ไม่ต้องถามเลยว่ารถผู้ใดว่าซั่น นี่ถามสร้างไม่ได้ครับขันยางกันสินี่หูเลยเห็นมั้ หูแล้วนะแล้ว ถ้าสภาพยางแบบนี้นี่ แต่ว่ารถจ่ายเอกอย่างเดียวครับ เพราะว่าผู้อื่นเขาจะมาใส่คักปานนี้นะครับ เบิดดอกเขาเจ้ากับเปลี่ยนถิ่มนะครับของผมนี่ต้องเอาให้เบิดไอ้ผ้าใบซะก่อน คันเลี่ยนเลี่ยนไปคันบ่ดังตุ่มนี่ บ่จอดครับ บ่เปลี่ยน ต้องให้มันดังตุ่มก่อน นะเส้นนั้นถอดออกนะ เก็บไปใส่อีกได้พี่น้องนะ นี่เส้นนี้ เราต้องเอาเก็บไปใส่อีก บานนี้ ที่เอามาใส่นี่ก็ว่ายางใหม่หรอก อันนี้ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นี่เก่า เงินบ่มีครับช่วงนี้ ถูไถท่านสปอร์ตเฮ็ดไปก่อน เอายางโอ้ยให้สิบบาท <laughs> ให้สิบบาทแล้วการปิด <laughs> ปิดเครื่องปั่นลมครับ เงียบขึ้นมาทันที อันนี้ก็ซื้อยางเปอร์เซ็นต์มานะครับสองเส้น สองเส้นนี้ก็ กูดเยียยางปีสองพันสิบเอ็ด เส้นละพันกว่าบาทครับ เอาซ้ำนี่ซะก่อนเพราะว่า โอ้หาเงินยากครับ ช่วงนี้อัตคัดนิดหน่อยยางนี่ก็ อันนี้ให้เบิ่งสภาพยางผมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ ก็ ว่าสิเอาอีกจักเดือนหนึ่งก็บ่ได้ ยางก็ได้บ่ทนแห้ง <laughs> นี่เดี๋ยวสิได้ยางคันนี้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิถอดออกนี่ครับ นี่คันนี้เพิ่นสิถอดออกเพิ่นสิขายให้อยู่ดอกเส้นละพันเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอาอยู่นี่ยางหน้านี่ พอดีเหลืออีกอยู่สี่เส้นที่ สภาพแบบ แบบ แบบจังสี่ละนี่สี่เส้นอยู่น้ำรถอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวจังสิ เอามาเอายางเปอร์เซ็นต์เพิ่นไปใส่ สภาพที่มันแตกยางในที่มันแตกซ้ำหูล้มโป้เนี่ยก็สามารถปะได้ครับขอบคุณสร้างที่เฮ็ดให้ ถูไทยสั้นสปอร์ตเอา <laughs> เอานี่ เพิ่งเฮ็ดไปครับแค่นี้ละ ชมพูเรา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ กับยางฟังท่านนั้นได้ไหมมาแล้ว ฟังท่านนี้ก็เลยได้ยางเปอร์เซ็นต์เอา จังก็ว่ากัน หาเงินได้ยังเคยใช้ไหม พาพี่น้องก็เบิ่งฝีมือสร้างนะครับ หูใหญ่ปานนี้ก็ ก็ป้าได้นะครับ หูใหญ่ซ้ำนี่ก็ป้าได้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โชคดีไม่ใช่ครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ